ลาบบางเจ็บแซ่บเลยทุกคนเลย คือน้ำหน่อยนึงทุกคนเลยเดี๋ยวไปโคก่อน โค เอาทักทายสบายดีและก็สวัสดี FC ทุกคนทุกคนนะ สบายดีตอนค่ำๆทุกคนเลยวันนี้ออกมานอนไห้แล้วมั้ยนะ ออกมานอนไห้มันนี่ก็ คือมาหาเซอร์กับนะ เซอร์กับคือกับดักหนูนะมากับบ้านเขาจะแป้ง
สบายดีพี่น้อง มานอนไห้มานี่นะ
มื้อแรก มานอนไห้มื่นกันน่าจะเฮานะ
เฮาเบิร์ดอื่นนะ
เฮาหมดแล้วมื่น
แต่จี๊ดกับมือ
เอา
มีผู้เฮามีผู้เฮาเทงเลยวันนี้
เอา
<laughs> จิตกับเฮามื่นทุกคนเลย
เอาเขินไก่เจอแล้วเขินไก่ รักไป
แต่จิตกับเฮาบนนี่เฮาเบิ่งงานบุญจุงเฮอ
ไปงานแข่งเธอได้
เอาไป ที่เรารับไปนี่แล้ว
งานแข่งเฮอได้ เดี๋ยวมันนี่มาเสพเยื่อมันก่อนนะเยื่อก็คือนี่
จี๊ด ปันค่อยได้เด้อเงินขายโคกนะ
เฮ้ยเลย
เยื่อมันต้นนะเยื่อมันต้นแล้วก็
ปั้นเฮ้ยก็ปั้นเฮ้ยก่อนปั้นที่เรา
มีในมะกะบกทุกคนเลย
เธอทะเลกันนะ
นี่
เฮ้ยลายปั้นที่เรา
แต่จิตว่าแต่เก่าแต่จิตเชิญอ่ะ เคยถือนะก็ลองเบิ่ง
แต่จี๊ดเอามาค่อยแน่ แนบ
เอาอีกแล้ว ลายแล้ว เด็ดเอา
เสียบไว้เสียบไว้แล้วก็ไปจะได้หาบอลเชอร์เลย คำนะทุกคนเลย
มาเด็ดแค่นี้แค่นี้
เอามาพี่เอามาพี่เออ เอามา
เนื้อก็มีสองอันนะใช่ มากระบอกแน่ มันต้นนะมากระบอกแน่นะ ยินเฮาแล้วก็สีห้อยมือยิน
อ๋อเลย
ก็มีห้องเก็บ
เกี่ยวเข้าได้แต่จี้เอ้ย
เกี่ ยวเข้าด้วยค่ะ หน้าเจพอเกี่ยวเจพอเกี่ยวแล้ว
อืม
หน้าเจโล่งอ่ะ
พอแล้ว พอแล้วมัน
พอเกี่ยวแล้ว
โอเคแล้วเจนะ
เหลิงแล้ว
หน้าพอเกี่ยวแล้วมึงอะไรเจนะ
เดี๋ยวมีออกมาเก็บข้าวอะไร
ปล่อยแล้ว พอเกี่ยวเข้าเลย
ออกมาพอดีค่อยหายแต่จี
หายเลย
เดี๋ยวเรียบร้อยนะบันไดนี่ เป็ดหล่างกลับก็ได้ นี่เสียบเรียบร้อยแล้วเยอะก็ได้ เป็ดหล่างเลย
เจ้าไปต้มเจอเคิงแต่จี ต้มทำไมมันก็เลยไปตะกิน
นี่ เจอนี่ก็รอลุ้นมื่นเช้าทุกคนเลย
เลยเก็บ
เรียบร้อยนะเสียบเรียบร้อยนี่
บอกรับแล้ว
เป็ดลางนะเสือเลาะแคมไห้นี่ปีนี้ยังไม่ได้เสือกับจะเป็นปีนี้นะ ยังไม่เสือกับดักหนูล้อมเบิ้งพอเดินมันมืดเลยนะ รอเสือแล้วก็ลุ้นมื้อเช้า พอมื้อแรงนอนไห้นะ ตอนเช้าก็จะได้กลับเฮาบ้านนี่ พุ่นละเสือพุ่นแคมหาเสือตามเลาะเบิ้งตามคอนทุกคนเลย เพราะว่าหนูมันหากินตามคอนยามนี้นะมันกินป่าอยู่ในป่าโทนี่มึงตามไม่ถูกนะ เยี่ยมตามไม่ได้เอาบ่เลิกเก่งนะนี่ ตัวนี้ถือเก่งทุกคน เจอนี่ก่อนหลังนึงนะ เจอนี่หลังนึงเก่งอยู่นะดาบมัน ดาบมันตัวขาวอะไร เก่งกันคน ถือว่าเก่งกันนะ เจอนี่กันหลังนึงเดี๋ยวมากลางก่อน ยังมีเสือกระแลบด้วยปีนี้นะ รอบมึงนะค้างทำบิดเลยเสือกระได นี่ ใส่เนื้อกะ เนื้อมากระบกแน่มาอันนั้นเลยนะ เนื้อมันต้นนี่ มันต้นก็คือโมเมนต์เป็นต้นแดงใส่นี่ มันต้นคนที่กินได้หนูกินได้นะ ถ้าเป็นต้นที่ปลูกขายนะมันบ่กินทุกคนเลยนี่เรียบร้อยไปใช่มันด่านเก้งขนาดด่านมันเก้งนูดเลย ใช้คนหลังหนึ่งคนเลย ที่ผูกไว้ก่อน ใช้ผูกไว้นะแต่มีผูกนะ มันหาไม่เห็นนะไปเช้าแต่ผูกเชือกไว้ก่อน ผูกไว้นี่เพิ่มแก่ไปดิ ตอนผูกหาครับบ่เห็นทุกคนเลย เอาแต่ผูกไว้นะ เรียบร้อยนี่ นี่มันพูดเรียบร้อยแล้ว ไป หลังต่อไปบัดนี้ ใส่เดี๋ยวดึงหลังเรียบร้อยบัดนี้ไปรุ่นหลังต่อไปบัดนี้ไปซื้อหลังต่อไปโธ่ทุกคนต่างว่าทื่อไม่ละ หาเบิ่งด้านมัน ด้านที่เก่งๆนะที่เจอนะ ด้านมันครับ ด้านตัวสีเก่งๆนี่เลย นี่เชื่อบนนี้ด้านหนึ่ง เห็นแล้วด้านนี้ นี่ มาด้านนี้ เก่งขนาดเลย ด้านนี้เก่งขนาดด้านใช้ในหลังนี่ ปอดลงไปก่อน เรียบร้อยทุกคนเลยนี่ ผูกก่อน เสื้อหลังเลยก็ต้องมัดนะ ถ้าไม่มัดมันแคบหาบ่เห็นมัดก่อน เตอคอนแห้งเก้งเลย เชิญอีหลังนึงนะเก้งคักขนาดเลยทุกคนเลย เก้งขนาดเลยบนนี้ นี่ลงไปเลยบนนี้เก้งคักขนาดเลย เกือบเรียบร้อยบัดนี้ มัดก่อน เรียบร้อยเลย ตะเวนก็ซื้อว่าคำเติมนะเผาเสือมันแล้วก่อน ตะเวนก็คำเติมเลย โอ้ในกาดก็ มันในกามาซื้อหลังสุดท้ายแล้วนะคำละ มืดแล้ว ตอนนี้นะซื้อไปกลับเป็ดหลังนะ เดี๋ยวมื้อเช้าเลยทุกคนเลยสิมาลุ้นน้ำกันกันนะนี่มันนี่หลังสุดท้ายนะซื้อวันนี้นะเก่งนะ จักทางกระแตจักทางนูด้วยนะเก่งหมดเลย คำมืดแล้วนายบอกคำมืดแล้วนะ โอ้ซื้อหลังสุดท้ายปะนี่ เดี๋ยวผูกทุกคนเลย มัดไปก่อน เดี๋ยวมื้อเช้ามาแล้วทุกคนนะพอได้มาอีกมื้อเช้าเดี๋ยวมายามนะมาลุ้นน้ำเดียว ว่ากลับไปลานมามันสิมาจากโตนะกลับไปลางนะไปตอนนี้ก็กะสิมันมืดนะตะเวนก็เริ่มค่ำเลยละ ยาล่มทุกคนคงไม้มันหักอึ้มอ่ำลงเอาโอเคทุกคนมื้อเช้าพอกันมาอีกเธอนึงบัดนี้ เอาทักทายสบายดีอีกตอนเช้ามาเลยทุกคนเลยเช้ามานี่กะเดี๋ยวจะพาทุกคนพยายามกลับคือเก่านะกลับที่เชื่อไว้คำวันนี่ มาได้เวลายามแล้วทุกคนเลยนะขอตื่นมากกับสวายเต็มละ ล้างหน้าสวยตาแล้วเรียบร้อยก็พยายามกลับต่อ ตะเวนช่วยแล้วทุกคนตื่นมานะ เพื่อตะเวนช่วยเลยตื่นมาจะตะเวน7 โมงกว่าๆละ พยายามก่อนว่ามันสิมานแล้วบ่นะกลับก่อนนะ อันตะเก้าแต่ติดเชื่อนะเคยมานทุกคนนะครับถือตลอดแล้ววะแต่ลองมันก่อน ไปเชื่อมันสิมานหรือบ่นะ จะว่าลงมาจากบนเชื่อจะเชื่อจะดอกหลัง เชื่อนี่บริวารนี่ นี่อย่ามันปลาโทในหลังนึงทุกคนเลย ถือบ่ โอ้ยบ่ถือนะ บ่ถือก็บ่ฮื้อทุกคนเลยปลานี่เลยนะ บ่ถือเลยหลังนี่ หลังต่อไปไปนี่ทุกคน นี่ก็เชื่อคือว่าหลังนึงบ่ ลืมแล้วก็ได้ นายมากัดอยู่หนูนะกัดโทอยู่ ใครกินมักโทอยู่นะ ถือบ่ บ่ โอ้บ่ถือทุกคนนะ นะเกมไงเชื่อกับบ่ถือนะ สองหลัง จามไปสองหลังสมอยจัดอยู่ หลังที่สามไหม หลังที่สามกับบ่ถือ บ่ถืออยู่เก่งกับบ่ถือนะ บ่ถือกับป้าที่คนบ่ฮื้อนะบืนมายามอีก ปลานี่ก็บ่ถือนะ โอ้ มันโบราณเลยนะ ชีลางเลย ลางนี่ก็บ่ถือทุกคนเลย เอาทุกคนมันนี่ก็กลับกระยามไปที่หอยนะ กลับเป็ดลางบ่ถือจักลางกับหนูนะ เดี๋ยวยังเหลือลางนึงบัดนี้ ลางสุดท้ายในใช่กลับบ้างนะไปเบิ่งก่อนว่ามันสิมานหรือบ่ใส่อยู่พุ่นละอยู่อุ้มไม้เขาใส่เมื่อคืนนี้ ใส่ใกล้ๆก้มกระบกนี่มันกินมากระบกบางนะ จะมากินมันเห็นอยู่ก็กระบกตลอดก็เห็นนะแต่ เห็นนี่เลยอยู่หันบางนะแต่ว่าเอากลับไปใส่เมื่อวานใส่มืดแล้ว ลองพยายามนะก่อนเบิ่งก่อนกลับไม่ได้ลายแล้วลางเดียวต้องใส่กลับบ้างก็ได้ ไปทุกคนมันนี่ไปรุ่นกลับบ้างมันนี่ลางเดียวนะ ท่านบ่ถือก็คือบ่มีของกินมันนี่นะ คันบ่ถือก็สิหาคุดจิรอโคกินแล้วมันนี่ โอเคทุกคนพยายามกลับบ้างก่อนบัดนี้นะ นี่ทุกคนนี่ละ เสียกลับบ้างนะกกระบอกนี่แหละเห็นตลอดนะ เห็นมันเล่นกันพูดเลยบ้างนะ มันนี่คือว่านนี่ค่อยเอาโกยเชียนะครับ ขอเอาเสื้อโกยมันจะหอมเชือกกระทืบนี่ กระทืบนี่แหละวันนี้เขาเชื่อนะกระทืบน้อยนี่ แปะอยู่หัน มันถือขึ้นหอมมันเจิดออกมาถึงบุกบางนะ ไปยามก่อน ทุกคน บ่เห็นกลับแล้วทุกคนเลย ไปจะได้กลับเด้ บ่เห็นกลับเลยนี่ถือไอ้คนถือนะ นี่ตะวันอยู่เห็นบ่ จักไปชักรอนะกระเตบ่ บ่แม่นนะกระเตบ่ถือชูงนะกระเตนะ โอ้แม่นบ่บางบางบางทุกคน บางแดงมันใหญ่นี่เลย ฮ่า โอ้มาแล้วมาแล้ว นะอ่ะค้างตะเล่นอยู่หาเขากลับบ่เห็นจะพ่อดอ เห็นทุกคนนะเห็นบ่นี่ มันง่ายเลย ห่างคลอยอยู่นะเรียบร้อยเลย ครับพังตะยึงอยู่เลย ถือบางแดงเขาเบิ่งนะ ง่ายจริงนะ บางแดงบางแดงเอาก่อน โอ้หักมาลางนี้เลยเมื่อยามระดะกับหนูกันนี่ นี่ทุกคน มาลางนี้เลย บ้างนะบ้างแดง น่าพี่มันก็บางไงนี่พุงอยู่เลย นี่ บางตัวนี้บางที่เขาเห็นนะ โอ้โหแล้วทุกคนเอามันนี่เอาโกยเชื่อนะบัดนี้นะ เอาโกยเชื่อ เอาโกยจะถือเลยโกยนะ นั่นนี่ มันง่ายนี่เลย ปีพลึงอยู่ละปีมันทุกคน แต่กินลาบบ้างแล้วมันนี่แซ่บๆแล้ว หลังสุดท้ายกับมานพอดีเลยนะบ้างนะโอ้ ถือว่าสุดยอดอยู่ได้ไหมคนมานี่หลังสุดท้ายนะ ยามพี่หอยมานบ้างหนึ่งโต บางแดงเชือกกระทืบผู้เทิงตกลงมานะกันมีผู้นี้น่าจะไปเขาเอา เพราะว่าผู้ไว้เด้เชื่อนะ ได้กินลาบบ้างแล้วมันนี่ โอ้ตั้งแต่เกิดมาแล้วยังไม่กินลาบบ้างจะไม่ได้ค่อยได้ แต่แม้ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ข้าวยังน้อยผู้บ้างลายนะขอข้าวคนยังน้อย แต่ว่ากินก็เคยมกไม่เคยกินลาบนะเดี๋ยวมันนี่เสียลาบจะกินคนเลย เคยกินแต่มก ได้ไปเลยกับมก เขาว่ามกมันแซ่บบ้างนะ ถ้ามกนี่ได้หนูจักสองสามตัวนี่บ้างตัวหนึงนี่ มกเข้ากันนี่เป็นบ้างหมดเลยได้มันมีหนูเลยขึ้นบ้างหมดเลยนะ มกอ้อมโพนมันนี่สิลาบอ้อมโพนมันนี่นะแซ่บ พอกำไรเหยแล้วจะกินเข้าแล้วตอนนี้ ปันเกาเสาไปแซ่บๆแล้วมันนะ ตั้งแต่ข้อยังน้อยผู้บ้างลายแต่เก่านะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมดแล้วบ้างดับละ อันมี พี่เลียวฮับซื้อนะแต่เก่า ฮับเขามาฮับซื้อเด้บางเป็นหาไม้บางนะก็เลยมดดับนะเดี๋ยวนี้สูญพันธุ์นะ ก็ยังเลยมีลายได้กะ ซื้อกลับจะคือหลาง7 8 9หลางก็ถือตัวหนึงนั่นแหละ มันดับแล้ว บางตัวที่เห็นตลอดนะอยู่กกระบกนะบางอะนะ น่าจะบางตัวนั้นมันมีหั่งอยู่หันก็เบิ่งบางนะ พอเห็นตลอดเมื่อไปเอางู อ้อซ้ำเช้าก็เห็นแลนอยู่โอ้ เดี๋ยวหาโกยมาซื้อก่อนพอดีแล้วโกยแต่จิตมานะ คือมันจงให้ไว้เฮ้ยซื้อกลับ เดี๋ยวมือแรงเชื่อต่ออีกไปคนมานี่ เดี๋ยวออกไปหาให้ครบกินพุ่นละอยู่เถงพุ่นบัดนี้ไปบอกแต่จิตก่อนมานบ้างแล้ว ได้กินของแซ่บแล้วมานี่ ลาบอ้อมโพนมานี่แซ่บทุกคนเลย
ไม่ไรมาดัน
จิต จิต ของแซ่บแล้วมานี่
โอ้มาเนาะมาเนาะ
บ้างบ้างบ้าง บ้างบ้าง
บ้างคือละ
ถือบ้าง
เอาที่กลับตรงนี้
เออ โอ้บ้างถือกำเสียโกย
เออโกยบ่
เออ
เฉยเนาะ
มากินโกย
โกยบ่
ลาบกินแซ่บได้
โอ้เทพล่ะ
มาดังไฟก่อนบัดนี้ ไฟลุกก็จะได้จี้นะ จี้บ้าง ชงเชื่อกับห้อย ย่างเห็บนะเฮาเล่าเห็บลายห้อยชงเชื่อไว้ ล้างแล้วก็มาพัก อ้อมโพนเลยทุกคนเลย
นี่แดงงามเลย
ไม่ดูไม่นะไม่ดูไม่เต้ ไม่ดูนี่ไม่ดู
อืมค่ะ
ไม่เทนี่ไม่ เต้เต้มาก นี่50นี่100นี่กี่
นี่เลยนี่เลยไม่ได้ว่าตะจี
ได้เมื่อไร ได้ทีเดียวเราเคย น้ำแล้วแล้วน้ำก็เจาะแล้วแล้ว เจาะแล้วแล้ว
ไม่เตะค่ะ
เตะได้แล้วเตะเลย
ได้บ่เตะ
จะคือมัน ไม่ใช่ตะลาวนะบอกมันจะบอกมันเจาะเจาะชาบัตรยาละ เจาะเป็นเปรี้ยวชา
เรียบร้อยทุกคนมาล้างก่อนมานี่ ล้างน้ำก่อนนะ
มัน
ล้างเอาไปพักมันเลยทุกคนเลยพักทั้งกระโตเลยนะ
เจอ
เสียบอยู่เลยบางนะ
รู้เลยไหมบอก
มันตาย
บางเสียบกระหนูทุกคนเลยโอ้ไผ่ควันกันเลย
ไปเฮ็ดไปแล้ว
ไม่ขึ้นเจอดี ดีใจว่าในเฮานี่
น่าจะใจ
นั่นแหละดีใจว่าในเฮานี่
ไม่ใจแล้ว
บ้างเลยแต่ตัวน้อยแต่ลาบได้หลายทุกคนเลย
มันไปซื้อแว่นน่าจะเจอได้ก็ได้นะ
เดี๋ยว
โอ้ย วิ่งโห
ไปบ่
พ้นแก่มันทิ่มนะเอาพ้นอ่อนมัน
ไปบ่ ไปบ่
ไปที่เสียบเราเห็นมันหอมจวดเลยพ้นแก่มันทิ่มนี่
ไปเบิ่งเพอไม่เบิ่งไกล
เอาพ้นแก่มันก่อน
ไม่ได้ไม่รุ่น
อันนี้อยู่ไกลๆเจอนี่คือเจอเลย
เอาเลย
หากับพิษก็เจอ
ใช่แล้ว
แต่พ้นแก่มันจะขมนะ
โอ้แว่นไม่ตาโง่โหดิจิตเออ
มันมีพ้นอ่อนกับพ้นแก่ทุกคนเลย
แก่ แก่แก่นะ
นะหาตาโม่ก็จะเบิ่งเห็นชัดได้เธอมันหมดอ๋อ
อ่อนอยู่นี่
เคยแต่เคยอยู่แต่ว่ามันยังโม่อยู่
วันนี้ได้
มันมีชัด มันมีชัดเจนนะ
ยังอ่อนอยู่
มันชัดเจนว่า นี่คือเรื่องธรรมดา
มาไม่รู้เขา
เจ้าเธอชัดเจนบ่
นี่พ้นตัวนี้พักเลยอ้อมพ้นเลยนี่ แซ่บพ้นตัวดำๆเลยนะ
แก่แล้ว
มันจะหอมทุกคนเลย
คนโป๊เจ้าอีกละ
เขากระโดด ตามหางหัว
ล่ารุ่นน้องแล้วเก่งน้องวัด ไม่ยายตาที่ป่าอยู่กว่าแล้ว กว่าเลยก็ว่า ดูจะอายเอาล่ะโอ้ ถ้าไว้ดีนะแต่ หน้าคล้ายเรา
เดี๋ยวมาพักก่อน ลาบบากแซ่บๆมันทุกคนเลย
ผมกับปิ้ง นี่ รถเร่งเลย
เลยจี
ผมเร่งเลยอยู่เนี่ย ได้
เด้อ
เร่ง
จีจ้า เอาโซ่นะ
บ้างมันจะหอมไหมทุกคนบ้างนะหอมแซ่บ
เอากินจะที่กับได้
จะคู่ดอจะคู่ไข่
เจอกระตาแล้ว
เออเจอนี่แล้ว
ได้หรอ
ผู้มากินตลอดนะ
เสือก็ได้
ให้มาแดงกินนะ บางเทื่อแต่จิตไม่ได้กินจิกเทื่อป่านั่น ผมจะช่วยทุกคนไลน์กันเลยพักยากันเลย ป้าตัว หอมกันเลยเป็นแซ่บกันเลย บ้างตัวนึงกันหลายทุกคนบ้างน้อยนะ เพราะมันน้อยกับหลายตัวเลย หอมเลยจวดเลย โพนมันไหม อ้อมโพนเลย ผักอ้อมโพนเลย ผมอำลำคักขนาดเลยนี่โอ้ สุดยอดเลยนี่ อ่ะใส่หม้อก่อน ตึม ใส่น้ำลงไปนิดนึงทุกคนเลย น้ำลงไปนิดนึง ไปโค้มานี่ หลังจากพักแล้วกะ เทน้ำหน่อยนึงทุกคนเลยเดี๋ยวไปโคก่อน ไปโคให้มันหอมๆนะ นี่ก็เริ่มหอมมากนี่ก็ตอนนี้กัน โอ้เราเชฟได้ป่ะ ไปโคป่ะนี่ เอ๊ะโคก่อนป่ะนี่ โคก็เอาแบบบิชุกไปเลยนะแบบพอเริ่มลาม โอ้ สวัสดเลย เริ่มหอมแล้วคนเริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมมาเลยหอมตอดเลย ชุกแล้วทุกคนเลย ปรุงก่อน นี่ หอมมาทุกคนเลยแต่ นี่ดำนิดนึงมันเจอโพนมันนะ หอมจอดเลย เดี๋ยวซอยผักก่อนมานี่ ซอยผักโบหอมก่อนมาปรุงเคิงนะ ชิมก่อน ยังไม่เชื่อเคิงเลยชิมก่อนนะแต่ว่าเบิ่งรสชาติของมันก่อน รสชาติของมันจะออกหอมๆตัวนี้ หอมโพน ออกขมๆนิดนึง แซ่บนะบางนะ เอามาหั่นผักก่อนบัดนี้
มามันห้อง
เดี๋ยวมาหั่นผักดูก่อนเลยบัดนี้
เชื่อมีเปาร้ายไปเลย
นี่ผักก็หั่นเรียบร้อยนะ เชื่อผักลงไปก่อน แต่ข้าวโคเชื่อไปแล้วนะ ข้าวโคเขาไม่น้อยนึง เชื่อไปน้อยนึงนะ พริกแบบนี้ ใส่พริกสองบงเลยได้ คนก่อนบัดนี้ น้ำน้อยก็แล้วทุกคนนี่
ลองพ่นนะ
นี่ ลาบบ้างก็มาเรียบร้อยทุกคนเลย
เราเสียอยู่
พร้อมกินแล้วบัดนี้
200 300 ตายพุ่ง
มีแกงปลาเนี่ยจะแป้งมาแกงตำโถนี่นะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
กินข้าวสามคนคือข้าวมันนี่ทำเสา
ข้าวเสามามา
เสากะเริ่มเทงแล้ว โอ้แต่จิตดีใจป่ะวันนี้มือจะถ่าย
ดีใจได้ว่าแต่ดำหน้าผู้
ดีใจ แต่จิตนะดีมกดีใจขนาดแล้วมันได้เข้า
โอ้
โอ้แต่มือดำหน้าผู้ที่แรกผู้
ดีใจได้เพิ่นใด
แต่ก็ได้เฮามานี่
เฮาบ้านมันนี่มือเพิ่นเฮาบ้านแล้วเนี่ย
เอาไปเจ้าผู้สาวบ่
มาเด้อ จี้คนนั้นกิน ตำโทได้ละแกงปลาพร้อม ลาบพร้อม มีทุกอย่างแล้ว ที่คนเด้อ
ลาบบ้างแล้วแซ่บจ้ะ
อาจารย์แซ่บ
ชามาใช่ผู้ชายกับ เจ้าผู้เอานี่แหละอย่าว่าจะได้ไม่ได้แล้ว
ฮะ หาผู้สาวบ่
เจ้าเบาเอง
เราหาผู้สาวนะ
นิดเตได้มื้อเช้าวัด
ชิมกับบิทิมเลยเนาะ
ตอนแรกคนแรกเรากินน้ำเน่าก่อนโอ้เดี๋ยว
กุ้งง่ายมาก
เน่าพูดกินเนาะ ลาบแซ่บครับ
สุดบ้างแล้วแซ่บ
กินได้ปิ้งปลาก็ตำถั่วเลยจิ กินได้ ให้เมื่อบ้านไปกินฮอดได้แนวกินอยู่ไหเด้ เลือดจึงออกมาอีกแบบนี้
คือเขาเลย คือเขา
ดำซอยก็ต้องมาเกี่ยวซอยอีก
นะ
ถ้าดำซอยแล้วก็มาเกี่ยวกันมาเกี่ยวซอยอีก
เดี๋ยวเข้ากะ ไม่ชอบ
วันที่หนึ่งพวกเกี่ยวล่ะ
ได้บ่นี่ ได้10 จอก
ใช่
ได้บ่แพ้
มันเหมือนหอด
มันกว่า
มันเหมือนหอด
ไม่เช้า
ใช้ได้10จอบอยู่ได้
เช้าเช้าเช้า
เอาบ่
เช้าชอบ
ทันทีคือบอลน้ำเถอะ ได้แล้วค่ะ
แล้วเช้าไป
ปีหน้าพุ่นได้หลาย
หน่อไม้มันไม่ดีเขาว่า มันโทษบ่
เอามันนี่ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย คลิปก็ใช้น้ำลายแล้วนะบัดนี้ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนทุกคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คอยตลอดมานะ คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าผู้ละคลิปหน้าเขากล่าวว่าสบายดี